คนหลายๆคนที่มาดูเนาะวันนี้
วันนี้วันที่เดี๋ยววันที่ไปถึงนะครับแล้วก็ ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนรักกันเป็นเรื่องนะครับ นะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่แน่นอนเนาะ ครับใช่ครับ ไอ้นี่หมดไฟแล้วไป
ขอคุณแม่ ขอหวานหวานใช่ไหมครับอ่ะน้องชายจัดให้คุณแม่ครับ
แล้วเดี๋ยวน้องฟอร์มจะโชว์เพลงหนึ่งเพลงอ่ะโชว์ มาโชว์ปะ ไม่สิ ครับผมแม่เปียกฝนกันไหมครับ เปียกเนาะ เปียกเปียกแม่เดี๋ยวกลับกลับไปสระผมเอา oil ล้างล้างล้างแล้วก็ ทาทานยากันด้วยนะเดี๋ยวไม่สบาย นะทานยากันด้วย โอเคฮะ ขอยาเม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวพวกเราสองคนจะเดินไปคุยทีละคนทีละคนนะครับ
ไม่น่าหมดนะ
ไม่หมดเหรอ
เดินจับมือ shake hand ข้างหน้านี้ไป
อ่า เอาเป็นว่าเราจะ ใกล้ชิดทุกคนให้ได้มากที่สุดก็พอ
ครับผม
ผมเข้าใจว่าวันนี้แม่ๆทุกคนอาจจะมายืนรอกันตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว
ใช่
แล้วก็หลายๆคน ไม่ใช่เย็นเช้าคุณจะพูดผิด ผมขอกราบประทานโทษด้วย รู้ว่าทุกคนเปียกครับ
ครับ
แล้วก็รู้ว่าทุกๆคนก็มาเพื่อพวกเราสองคนเหมือนกัน แล้วก็พวกเราก็ตั้งใจจะมาทำให้กับทุกๆคนได้มีความสุขนั่นแหละแต่ว่าด้วยเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้จริงๆ
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งนะครับที่ไอคอนสยามนี่แหละ
ใช่ใช่
เรื่องวันเวลาก็เดี๋ยวเราแจ้งไปในเพจอีกทีหนึง
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวลงไปไปหาเลยแล้วกันเนาะ
ขออนุญาตฮะ
แม่แม่ครับแม่แม่ครับเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตแม่แม่นิดนึงเราอาจจะงดใช้เสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่าโซนนี้ไม่ใช่โซนกิจกรรมของเราเราคุยกันแบบนะเดี๋ยวก็จะได้คุยกับน้องได้ยินด้วยนะครับส่วนโซนอื่นๆไม่ต้องกลัวเดี๋ยวน้องๆเดินไปจนถึงนู่นเลยนะครับโอเคนะ เอ่อ ท่านไหนที่เตรียมของมาให้น้องนะครับก็ให้ได้เลยนะ
โอ้ยไม่ได้จับมืออีกแล้ว คนแก่สองมือสองไม้เต็มหมด
ช้าๆนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับ อ่าเดี๋ยวน้องค่อยๆไปไม่ต้องไปข้างในนะครับ
อะไรอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกลัว เราโบกเราโบกแบบไม่มีเสียงได้ไหมฮะแม่ฮะ แม่แม่พี่พี่ๆครับถ้าเกิด
อ่านลุงขอจับมือหน่อยอ่านจ๋า
แม่แม่ครับอ่ะผมรบกวนอาจจะ
จับมือลุงหน่อย
เบาเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะรบกวนท่านอื่นๆนะครับ
จับมือลุงหน่อย
ท่านไหนที่
อ่านอ่านจับมือลุงหน่อย
มีสิ่งของมีมาลัยน้ำใจติดมา
จับมือลุงหน่อย
ยกมือบอกน้องได้เลย เอาให้น้องได้เลยนะครับ นะ อันนี้ไอคอนสยามจัดพื้นที่ให้พิเศษจริงๆนะครับ ปกติตรงโซนนี้นี่เราจะไม่ได้มีกิจกรรมกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยคุณลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะครับ
Everyone, we kindly ask for your collaboration to keep the voice down because this space is specific for the event. So we also need to respect other clients, other customers of Icon Siam. Once again, we thank Icon Siam for this special arrangement. Please kindly keep your voice down to respect other customers. Thank you very much. 各位粉丝们，请大家小声一点啊，因为我们也需要尊重其他客户，谢谢。
โอเคนะครับ วันนี้เราคงจะได้เต็มที่ประมาณนี้เนาะแม่เนาะนะครับ วันนี้ตรงนี้อาจจะจริง ๆ แล้วมันเป็นโซนที่ว่า
ไม่ได้จัดกิจกรรมตรงนี้
ไม่ได้ จัดกิจจัดกิจกรรมตรงนี้
ใช่
ซึ่งแม่ค้าแม่ขายหลาย ๆ คนเขาก็ ต้องขายของด้วยแล้วก็เกรงใจเขา
ฟังว่าพวกแม่ค้าไม่ขาย
ปกติไปตลาดน้ำสี่ภาค
ก็ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณแม่ๆทุกคนมากนะครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่เนาะนะฮะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารอกับเราตั้งแต่เช้าด้วย นะ อะไรนะร้องเพลงท่อนหนึ่ง ห้ามใช้เสียง
อ่าใช่ขอห้าม
โอเค
มัน อ่าคุยกับทางพี่เจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดน้องไรอันร้องเป็นไปได้ไหมที่ว่า
ทำไมถึงพูดชื่อฉันคนเดียวอะ
ที่แม่แม่ฟังแล้วจะไม่กรี๊ดได้ไหมครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดได้ถ้าเกิดได้ยกมือโบกมือให้หน่อยได้ไหมครับโอเคห้ามใช้เสียงนะ ห้ามใช้เสียงนะครับ ห้ามใช้เสียงนะ
เอามามามาเข้ามาให้มาเข้ามาข้างหน้าเลย เข้ามา เออ
ขออยู่ คู่แฟนเพลง เงียบหน่อยเงียบ คิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร ขอคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เทวา สถิตฟ้าน้ำใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง
โอเคครับ
เออนะ
ตัวแทนแม่แม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ใช้ดอกจริงด้วย
เดี๋ยวเราพบเจอกันแน่นอนนะครับที่ไอคอนสยามนะครับเรื่องวันเวลาเดี๋ยวเราแจ้งอีกที
ครับ แน่นอน
ครับผมวันนี้ขอบคุณแม่แม่ทุกๆคนมากๆนะครับ
ครับผม ขอบคุณทุกคนครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ